ไปมอบต่อให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดน
ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนำคณะกรรมการสมาคมภริยาทหารเรือมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับทหารพรานนาวิกโยธินและกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนจันทบุรีและตราดครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกา วันพฤหัสบดีที่ 21 มกราคม 2559 ที่สนามอเนกประสงค์หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินค่ายเทวาพิทักษ์อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี พลเรือโทธนการใคร่ควรผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด นำคณะสมาคมภริยาทหารเรือ นำโดย นางปัญชลินใคร่ควร ประธานฝ่ายภูมิภาคสมาคมภริยาทหารเรือและประธานชมรมภริยานาวิกโยธิน เดินทางมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับทหารพรานนาวิกโยธินที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามแนวชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ปัจจุบันกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยและดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดน พื้นที่ปฏิบัติการส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่ทุรกันดาร มีสภาพอากาศหนาวเย็น ผู้บังคับบัญชาได้เล็งเห็นถึงความยากลำบากของกำลังพลจึงมอบผ้าห่มกันหนาวที่ได้รับมอบจากกองทัพเรือให้กับกำลังพลของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดเพื่อเป็นฝันกำลังใจให้กับทหารพรานนาวิกโยธิน ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งต่อไปครับ